มื้อนี้จะมาบอกสูตรว่าเฮ็ดแนวใดให้หุ่นดีใส่เสื้อผ้าและงดงามตลอดเวลา สำหรับจันสุดาเองเฮาก็บ่แม่นคนหุ่นดีหุ่นงามถือว่าเป็นคนธรรมดาสามัญทั่วไปแล้วเนาะเฮาก็ลูกสามแล้วบ่แม่นผู้สาวว่าซั่นเนาะอายุก็เลขสามปลายไปแล้ว ฉะนั้นเฮาก็พยายามเบิ่งแยงเฮาให้ดีๆแต่เมื่อว่ามีผู้ขอสูตรมาว่าอยาก หุ่นงามหุ่นดีใส่เสื้อผ้างามๆคือจันสุดานี่สิเฮ็ดจั่งใดจันสุดาเป็นคนบ่หวงเนาะถามหยังมาบอกหมดที่ก็มีหุ่นดีแด่อวบแด่เพราะว่าจันสุดาแล้วปกติจะเป็นคนแบบว่าลางเทื่อนี่ ถ้าตั้งใจจะเบิ่งแยงหุ่นดีๆเนาะมันก็ลงไวแต่บางทีคันกินหลายๆก็ขึ้นว่าง่ายๆว่าเป็นคนที่ว่าจ่อยไวตุ้ยไวได้ว่าซั่นซะเนาะและเวลาจะให้ตนเองนั้นหุ่นดีจันสุดาก็มีวิธีแต่ละคนก็จะมีเคล็ดลับของไผของเราแต่มื้อนี้จันสุดาจะมาบอกสูตรของจันสุดาเองนั่นเองเนาะว่าคือจันสุดาตะกี้ก็คิดยากคือกันเพราะน้ำหนักขึ้นก็เลยถามผู้เป็นสามีว่า อ้ายเฮ็ดแนวใดค่อยสิหุ่นดีเฮ็ดแนวใดค่อยสิงามนี่ แล้วก็ตอบมาแบบตรงๆบ่จงเลยเนาะ <laughs> จะเลือกเอาว่าเจ้าสิอยากดูดีในตอนนี้ตั้งใจเฮ็ดตัวเองหุ่นดีในปีนี้หรือสิท่าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าหรืออาจจะคิดกินแหนงก็ได้นะเราบอกแบบนั้นจันสุดาก็เออแม่นความเราได้เนาะ <laughs> มันก็อยู่กับตัวเฮาเช่นเดียวกันในสูตรของจันสุดาเนาะว่าถ้าเฮาอยากแบบว่าให้ตนเองลงไวคือจันสุดาจะใช้เวลาว่างของตนเองเนาะบ่ไปเบิ่งโซเชียลเกินไปบ่ไปเบิ่งแนวใดอาหารเพราะว่าอันใดมันใกล้นะเอาเคลียร์ออกเลยคันมันอยู่ใกล้มันเฮ็ดให้เฮาอยากกินหรืออันใดที่เฮาเห็นมันเฮ็ดให้เฮาอยากสุดาจะกินมื้อนึงประมาณคาบนึงถ้าเป็นคาบใหญ่ๆเอาจักสามมื้อก็ถือว่ามันก็เร่งด่วนได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าบางทีอยากจะเฮ็ดให้ตัวเองนั้นแอวกิ่วแบบไวจังซี่เนาะก็ซื้อแนวหัดหน้าท้องหันมาใส่ก็ได้เนาะเวลาเฮาสิไปงานเฮาก็ใส่หัดไว้มันก็มีแอวแล้ว <laughs> อันนี้สูตรจันสุดาว่าซั่นเนาะคือจันสุดานี่จันสุดาก็ใส่เช่นเดียวกันอยากใส่ใส่เอสเฮาก็ต้องได้ใส่แนวหัดนิดนึงกับบางทีมาลี่อยู่ข้างหน้าได้ก็เสื่องๆนิดนึง <laughs> ก็ถือว่าเป็นการได้หุ่นดีที่ที่ไวนั่นเองเนาะแต่ก็คือจันสุดาว่าเราจันสุดาเป็นคนที่ว่าบางทีเฮากินอาหารเนาะเป็นคนบางคนอาจจะเห็นว่าป้าจะกินหลายแต่ว่าซั่นจันสุดาเป็นคนกินหลายแต่จันสุดาจะเลือกกินแนวใดที่ว่ามันบ่ตุ้ยเนาะคือสมมุติอันไหนมันมักตุ้ยๆประเภทแนวจืดแนวทอดแนวแป้งแนวหวานแนวมันอ่าตอนนั้นมันขึ้นไว้ถ้าเฮากินประเภทป่นผักลวกกินแกงกินซุปตอนนี้เนาะที่เฮาบ่เฮ็ดรสจัดจนเกินไปนะมันก็เฮ็ดให้เฮาสุขภาพดีพร้อมแล้วเฮาพยายามเอาข้าวน้อยข้าวเหนียวนี่กินข้าวเหนียวปั้นนึงซ้ำข้าวเจ้าที่สามจานบ่ได้เนาะ <laughs> ผู้ใดกินข้าวเหนียวก็จะเปลี่ยนมาเป็นข้าวเจ้าก็ได้จังซี่แต่บ่ให้อดเลยได้อดบ่เป็นสิ่งที่ดีอันนี้คือจันสุดาจะบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องจะเฮ็ดแบบว่าคล้ายๆคือว่า เดือนนึงถ้าอยากมีหุ่นดีอยากไปงานเนาะจันสุดาก็เฮ็ดในระยะประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นที่ว่าเฮากินนี่สามคาบอยู่แต่ว่าเฮาจะกินประเภทข้าวนี่คาบนึงและคาบอื่นๆอาจจะเป็นแบบหมากไหม้บ่แล้วก็กินน้ำใส่เล็กๆน้อยๆไปแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็เฮ็ดแนวใดมันเพลิน มันก็จะลงอยู่ประมาณแบบที่นั่นจะลงประมาณสองโลบ่ได้ก็ซอยได้พยายามเฮ็ดแนวอื่นที่มันดีมีประโยชน์ให้มันเพลิน แล้วก็บ่ต้องเครียดบ่ต้องคิดหลายแบบบ่ต้องใจร้อนคล้ายๆคือเราปลูกต้นมะพร้าวซี้นะเนาะบ่แม่นปลูกมื้อนี้มื้ออื่นมันสิออกหมากมันบ่แม่นมันก็ต้องใช้เวลาตามจังหวะถ้าเราเพียรเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะคือจันสุดาก็บ่ได้เน้นตัวเองแบบให้ตัวเองจ่อยหลายหรือตัวเองตุ้ยหลายแต่แบบมักอยู่ในระดับกลางๆเออตุ้ยแด่หยังแด่ก็แด่แบบแบบแบบตุ้ยแด่อวบแด่ก็อย่าแบบว่าเราบ่ได้ซีเรียสในเรื่องตัวนั้นแบบว่าเฮ็ดแนวใดเรามีความสุขคือบางทีจันสุดาก็ไปกินบุฟเฟ่ต์ซะกันแต่ว่าจันสุดาจะบ่กินติดต่อกันแต่จะกินประมาณแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเทื่อนึงบ่จังซี่เนาะหรือว่าเดือนหนึ่งสองเทื่อที่แบบว่าคล้ายๆคือว่าให้ตัวเองเต็มที่อ่าถ้าอยู่บ้านก็จะกินแบบอันใดพอประมาณหรือถ้าเราบ่อยากตุ้ยแท้ๆเนาะเราอาจจะตัดการพบปะสังสรรค์หรือการไปบ่อนหั้นบ่อนนี้เพราะว่าอย่างที่เราไปเราเห็นแล้วมันอยากคนเราเนาะคล้ายๆคือว่าเราเห็นแล้วมันเกิดความอยากได้ความอยากต้องการอยากกินเห็นมันเป็นตาแซ่บซี้นะเราก็อยากซิมซี้นะออกกำลังกายควบคู่นำนะจะเป็นสิ่งที่ดีให้เราสุขภาพแข็งแรงนำอันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับสูตรแบบจ่อยภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราเบิ่งแยงเราดีๆเนาะเราบ่ว่าเราสิเป็นรูปแบบใดก็อย่าให้มันงดงามตามแบบของเราให้มันเบิ่งแล้วงามตาสะอาดสะอ้านนี่ก็ดีที่สุดแล้วเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นี่ก็เป็นสูตรจันสุดาแบบว่าเร่งด่วนง่ายๆกับการมีหุ่นดีถ้าคิดว่าสิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะกดติดตามผ่านเพจจันสุดาพารวยก็ได้เฮาเจริญความรู้ความสุขไปพร้อมๆกัน